เอ้า งัวคือปุก สิปุดงัวทุกคน ผู้ ลายตานำเฮาหัวนี่นะ นางสิ อันเขาไปเก็บผัก สิปล่อยงัวเขาสิบ่เหยียบคอนางบ่นี่นะ เอาออกซะสู ออก ออก อ้า ตาเพงงัวทุกคน หน้าตานางตาเพง สบายดี ให้กูบับ ให้กูจับเลยนะ ตาเป็นตาเพงทุกคน โอ้ย ตาเป็นตาเพงแท้ อ้าย เขาสิด่านาเลย นาตาลีทุกคน งัวออกเลย <laughs> เฮ็ด เมือเด้อสู เขาสิด่ากู เออ เมือทางพุ้นแล้ว ซ้ำสิอิ่มทุกคน ท้องเบะ ท้องเบ เพิ่นกินหญ้าเบิดมื้อเบิดคืนเบิดมื้อเว็นนะ เพิ่นได้กินหญ้าในไฮ่นานี่มันนั่น เขาเกี่ยวข้าวแล้วเลย มื้อนี้นาตาลีสิพาไปเก็บผักทุกคน คิดอยากกินลวกผัก นึ่งผัก สบายดีสู่ทุกคน ยามมื้อแลงหนาว หนาว หนาวแท้ หนาวว่า หนาวคัก หนาวโพด หนาวโพ <coughs> งามๆ ดอกทุกคน ขอจักรูปแหน่ <laughs> งวกหน้างวกหลัง สิพาลงห้วยลงฮ่อง แต่ว่าค่ำมื้อนี้ก็วันศีลนะทุกคน หนาว ขะมอมยังบ่หุ้มก็เลยใส่อันเอาหมวกอันปกไว้ ไปพ้อกันอยู่ห้วยนะทุกคนเนาะ เสียงหยัง ทุกคน ไปตาปลูก คันแม่นว่ามีคลองน้ำมีหยังนั่น ปลูกบักถั่วดินคือสิงามทุกคน ปลูกข้าวโพด ไผปัดเช็ดมา อย่าเผาเช็ดทุกคน ไปเก็บผัก ปะปา <laughs> ทุกคนเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วบัดนี้ท้องนาก็แจ้งกลางป่าง ไผนะคือคนใส่เสื้อเหลืองทุกคน ท้องมาอัน ท้องนาก็มีแต่ตอเฟืองเหลืองเออเฮ้ยทุกคน เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย บ้านนอกบ้านนาเฮาก็บ่มีหยังทุกคน หลังจากที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกแนวอื่น ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ห้วยอยู่ฮ่องอยู่คลอง เห็ดดอกเฮาจะบ่งามทุกคน อ้าโธ่ ไป พาไปเก็บผักบ้วง นางคืออยากผักบ้วงกับนึ่งปลาแดกทุกคน ผักบ้วงกับมันแจ่วปลาแดก สิฮอดแล้วแหละ มื้อนี้ก็วันศีลดับ ป๊าด วันศีลดับทุกคน วันศีลดับ วันศีลเพ็ง ทรงผมมาว่าปานแข่งฝนแท้มื้อนี้ทุกคน <laughs> อิ๊ว กะซ่างดอก ทรงผมปานเห็ดละโงกเฒ่าแท้มื้อนี้ คือนานฮอดทุกคน ป๊าด ค่ำแท้ค่ำว่า ตะเว็นเฮ็ดหยังอยู่ คือบ่มาบ่ จักโมงจักยาม นางหนาวทุกคน ลมพัด ไปลงทางใด ทีนี้เฮาแนมมาเฮาว่าคนนะทุกคน นี่เด้ อ้าว ถ้ามันมีแต่ฮั้วแต่ฮาว ถ้ามันนี่ มันสิไปได้บ่ คุณแม่พามาเฮ็ดฮั้ว เพราะว่าพลังงาน โอ้ย ลงห้วยทุกคน เอ้า คาฮั้ว ขึ้นเอาบ่ บ่ได้สิขึ้นได้อันนี้ทุกคน ตัวว่างนะ จะว่าได้ พระเรื่องว่างนะ อันอะผักนะ มาเก็บผักอยู่ห้วยทงทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน อยู่นี่ก็เข้าได้บ่ คาฮั้ว คือมามืดแท้บัดนี้ คุณแม่มาเฮ็ดฮั้วแล้วเข้าบ่ได้ทุกคนเอ้ย ต้องเลาะทางพุ้นแล้วบัดนี้นะ เออ ผู้มีอยู่พุ้น อดีตยามดี นี่เด้ผักบ้วงทุกคน เห็นแล้วเด้ โชคดี โชคดี หากคือสิบ่หลายปานใดทุกคน ปวดแขนเด้ นางมักๆ นะผักบ้วงทุกคน สำหรับคนนอนบ่หลับ กินผักบ้วงนอนหลับ เอาลองเบิ่ง สินอนหลับบ่ นาตาลีนอนบ่อยากหลับทุกคน จักเป็นเปลอ นี่เด้ผักบ้วงนะ คานำกันตาเนี่ย ปลูกไว้ก่อนก็ดี สบายดีทุกคน เก็บผัก ป๊าด ตะลมขนาดเลย โอ้ เอาวางนี่มันเก็บง่าย มีหลายอยู่นะ ปวดแขนเด้ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้ย มันหนาว อากาศหนาวทุกคน นี่เด้ผักบ้วงเฮา ทุกคน ฮังแตน โอ้ย ฮังแตนจะตอดกูเด้อทุกคน นั่นๆๆๆ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ หั่นนะ หั่น ซึ่งมือนาตาลีไปนะ ว้าย แม่ยุบๆ อยู่ เบิ่ง เฮาปัดซูมบ่ได้ทุกคน ก็เฮาปัดจับอยู่พี้ เบิ่งให้เบิ่งอีกก่อนเด้อ นะทุกคน นั่นๆๆๆ ซึ่งมือนาตาลีตรงนี้แหละ หั่นน่ะนะ ซูมเบิ่งเองทุกคน ซูมเบิ่งเด้อ หั่นน่ะนะ แตนมาหุ้มถือเบิดฮังนี่ ห้วย ทุกคนเอ้ย มันจะได้นอนอัน นอนห่มยาอัน ห่มขี้หมาแห้งอยู่ คือเสียงรถคนมา อันใดก็ได้ งวกหน้างวกหลังทุกคน ลายตาเลยเด้อ ไผพัดมาละบัดนี้ เห็ดปวกตาบเพราะหยังนั่นนะ เออ กองโพง ผู้ใดเน้อจะมายืนเหี่ยวปิดนะพี่เด้อ <laughs> เสียงหัวบ่ดื้อ ทุกคน ผูกไปทางพี้ ไผไปมาอันขี่รถไปยามมื้อแลง ยามมื้อแลงนะ อันบ่อนนี้เพิ่นเห็นผักมันมีฮังแตนซะ เฮาสบายดีมาแต่เทิงพุ้นแหละ <coughs> บัดมือไปซูนเพราะว่า ล็อกไปซะทุกคน เอาออกซะนี่นะ เนมหาผัก ทรงผมหั้นนะ ไปเบิ่ง เออ บักเล็ก หลาน จักมันมาเอาหยัง คือบ่ถ่ากูได้ชูจากเมือพร้อมเด้ ไปเบิ่งว่างนะทุกคน พาย่างเลาะป่าเลาะดง มาเก็บผักทุกคน อากาศหนาวแล้วคือจะกินนึ่งผัก โอ้ อยากบั้งข้าวหลามทุกคน พอดี พอดีบั้งข้าวหลามนี่นะ อื้อหือ นี่ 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 พอดีตัดที่บั้งข้าวหลาม ขนาดนะ จักมื้อสิมาตัดทุกคน ลำนี่พอดีตัด ลำนั่นก็พอดีตัด เฮ็ดบั้งข้าวหลามกินทุกคน ใส่ข้าวใหม่หอมๆ อันกอไผ่โตนี้กะ ตะกี้กอบักใหญ่ทุกคน ไฟไหม้ป่า เพราะว่ามาไหม้มันทุกคน เบิดครึ่งหนึ่ง ยังเหลือน้อยหนึ่ง นี่ไส นี่ใส่ผักบุ้งนะ สิบ่แตนสิบ่ตอดบ่ทุกคน คือมามืดแท้ ย่านแตนตอดเด้ โอ้ย เสียงกอไผ่ดังอุกเอกอุกเอก มีแต่หนามทุกคนเอ้ย ผัดมาหยังอันนี้ล่ะบ่ มีแต่หนาม มีแต่ใน ได้แต่ส่ำนี้แหละ นางนอนบ่หลับ มันสิไปลวกกิน ป๊าด ทรงผม ไปลวกจ้ำแจ่วกินนะทุกคน เพราะเฮานอนหลับนี่ก็พอดอก ดูดิ มันอยู่ภูเขาบ่ได้ นาตาลีเห็นน้ำจักจะได๋ นาตาลีกับน้ำบ่ได้ถืกกันทุกคน ทุกคน เว้าไปเว้ามากะค่ำแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย โทษ โทษ มันก็บ่ตรงกันทุกคนเอ้ย ถ่ายคลิปก็ได้ ขออนุญาตบาดคำ มืออยู่บ่อนหนึ่ง กล้องอยู่บ่อนหนึ่ง นี่ได้ผักกะ ได้กำหนึ่ง เบิดแสงแดดแสงตะเว็นทุกคนเอ้ย อวยเมือเนาะ เสียดายแต่เฮานั่น เพราะว่านาตาลีเฮาบ่อยากตัดต่อนะ มันค่ำทุกคน เฮาอยากถ่ายอยากเอาลงเลยทุกคน ป๊าด ตอนนี้นาตาลีพาทุกคนบุป่า เกิบกะมื่นมื่น เอ้า แฮงพร้าวนี่ คือว่าเกิบนั่นก็บ่ได้ย่างขี้ดินนะ ทุกคน นางขอถามแหน่ ผู้ใดกล้ามาคือนาตาลี เข้าเล้าเข้าดงทุกคน จักเป็นหยังแนมไปคือจะว่าอัน เห็นในหูเห็นในตานี่ งวกหน้างวกหลังอยู่ แตนน่ะก็ฮู้เนาะทุกคน ว่าบ่ตอด แค่แม่นตอดเอาเบิดแล้วแต่กระโบกตานางทุกคนเลย ที่ซ้ำสองกำปั้นพู้นแหละ คันแม่นไปตอดนะ หั่นน่ะ ผักนี่มันหักไปบ่ได้ มันคาฮั้ว คุณแม่เห็นฮั้วเฮาบักใหญ่หนึ่ง ผักบ้วง อากาศหนาวทุกคน นอนยามมื้อแลงก็หนาว หนาว หนาวคักหนาวแน่ หนาวส่ำนอนอยู่ข้างนอก ส่ำนอนอยู่เดิ่น ถ้าว่าหนาวแท้ ตุ้มผ้าห่มมันได้ก็บ่อุ่น ขึ้นมาเทิงแล้วทุกคน เสียงหยังคือดังตึกๆ ทางหลัง จักโมงจักยามเลย ก็ขอบคุณขอบคุณหลาย FC ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน สบายดียามมื้อแลงทุกคน <laughs> ทั้งสบายดี ทั้งสิลาจบไปเลย <laughs> เว้าหลงหน้าหลงหลัง มื้อนี้ก็วันศีลกับวันพระ สิพาเมือบูชงบูชาทุกคน มาเก็บผักก็ได้กำหนึ่ง เฮาให้เบิ่งนั่นแหละ กำหนึ่ง สิมาเมือลวกจ้ำแจ่วกิน จักว่านอนหลับ เขาเจ้าว่าถ้านอนไม่หลับ ต้องกินผักบ้วง เอิ้นผักบ้วงอันนี้นะ นอนหลับทุกคน นาตาลีมันนอนบ่หลับช่วงอันตี 1 ตี 2 ทุกคน คิดไปนู่นคิดไปนี่ ว่าบ่อยากคิด บัดแฮงคิด คิดไปคิดมาแล้วก็นอนบ่หลับแล้วบัดนี้นะ พลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา สอดแจ้ง บัด เอ้า ผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อย เขาอยู่ทางพุ้น แต่ว่าแนมเห็นตาดีทุกคน พ้อกันใหม่ทุกคน ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ไปแล้ว ลมพัดวอยๆ ยามมื้อแลงทุกคน มาฟื้นหนาว รักษาสุขภาพเด้อ เอฟซี ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน อากาศหนาวแล้วเนาะทุกคน เบิ่งอันดอกคืองามทุกคน ดอกคืองามแท้ เบิ่งนี่ งามๆ ดอกอะละ ดอกเหล้า เกี่ยวข้าวแล้วก็ต่อเฟืองก็แห้ง แห้งแล้งทุกคน เป็นฤดูใหม่แล้ว เป็นแบบใหม่แล้ว สิเป็นนั่นช่วงใหม่แล้วทุกคนเอ้ย บ่มีฮอดอิหยังเลยบัดนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว แล้วก็เป็นแบบใหม่ เว้าบ่เป็นก็อยากเว้า พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ เว้าลงหน้าลงหลัง